วันนี้มีด้วยกันสองจุดนะคะ จุดแรก
ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ถึงโทษพิษภัยจากยาเสพติด ตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาล ที่ต้องการให้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดลดลง และเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน เกิดความตระหนักถึงภัยจากยาเสพติด และเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนทั้งนี้เป็นไปตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่ องค์การสหประชาชาติที่ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ ที่จะร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่องทุกปี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพลังมวลชน กล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยจากยาเสพติดด้วย ซึ่งนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมเดินรณรงค์รวมพลังต่อต้านยาเสพติด ซึ่งมีผู้ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์รวมพลังต่อต้านยาเสพติดจากทุกภาคส่วนในจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยจากยาเสพติด จากหน่วยงาน สถานศึกษา องค์กรภาคีที่เกี่ยวข้อง การแสดงของชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา
พิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก นิ้วชี้นี้เราจะรวมพลังกันมั่นใจว่าอุบลราชธานีของเราจะต้องปลอดภัยยาเสพติด
อยู่ที่ระดับ
ชี้นิ้วครับ
ชี้นิ้วขึ้นมาค่ะทุกท่านค่ะ
ครับ
To be number one นะคะ ด้านหลังเห็นทุกคนเลยนะคะตอนนี้ พี่ๆสื่อมวลชนเก็บ